สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่ที่ตลาดต้นสัก Nontaburi นะอ่าเราเจอร้านกาแฟลับร้านหนึ่งนะ ซ่อนตัวอยู่ในร้านมือถือไม่น่าเชื่อนะ ร้านกาแฟในร้านมือถือเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนี่ เราก็จอดรถตรงตลาดต้นสักได้เลยนะ แล้วก็เดินข้ามมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่เป็นร้านเพื่อนๆเราในกลุ่มคนบ้ากาแฟนั่นเองนะ ชื่อร้าน Blurr Slow Bar Coffee ไม่รู้ว่าขายมือถือหรือขายกาแฟกันแน่ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ ตกลงขายอะไรกันแน่นะร้านนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตกลงขายอะไรเนี่ย
ขายทั้งสองอย่างเลยพี่
ขายสองอย่าง ขายมือถือด้วย
<laughs> ใช่ใช่ครับ Blurr Slow Bar ครับผมเปิดทุกวันเลยครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยก็ตั้งแต่แปดโมงเช้าถ้าวันธรรมดาเนาะแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับเส้นทางมันมาได้หลายทางนะครับถ้าลูกค้าจะมาลูกค้าสามารถ search ได้เลยว่า Blurr Slow Bar หรือว่ามาตลาดต้นสักสนามบินน้ำลาเต้ตอนนี้ทางร้านจะมีหลายเมล็ดแล้วครับพี่ หลักๆก็จะมีถ้าเป็นของเมล็ดร้านนะครับก็จะเป็นดอยช้างร้อยเปอร์เซ็นต์คั่วกลางค่อนเข้มครับแล้วก็มีเป็นคั่วเข้ม แล้วก็เมล็ดที่จะมีให้เลือกก็เป็นพวกบราซิลครับพี่โคลัมเบียพวกนี้ทำเป็นลาเต้ได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีมิลแมนจะเป็นของทางโรงคั่วเดอะซัมเมอร์ครับผมบราซิลเอธิโอเปียพวกนี้จะเป็นโรงคั่วของเจคอฟฟี่
ตัวนี้เปรี้ยวไหม
ตัวนี้ติดเปรี้ยวนิดนึงครับผม
ติดของ เอ ที ออกมา
ใช่ครับผมติดเปรี้ยวนิดนึงครับ
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้เจอร้านที่ใช้โรโบคอฟนะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ ถ้าสปอนเซอร์ผมพูดเยอะกว่านี้
<laughs>
เห็นมีเครื่องบดสามตัวอันนี้ใช้ต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
setup นี้ครับ
อ่าถ้าเป็นตัวนี้เขาจะเป็นบทคั่วกลาง
อ๋อเซนทิสคั่วกลาง
ใช่ครับใช้คั่วกลางแล้วก็ เอ่อพวกคั่วกลางค่อนเข้มมันจะใช้กันได้เพราะว่าความกลิ่นไหม้ของกาแฟมันจะไม่ค่อยมี
อ๋อ
ครับผมถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ยครับตัวนี้จะใช้บดคั่วเข้ม
ตัวนี้รุ่นอะไรนะคุณคุณ
อ่าที่ไอโจมินิครับ
อาโจใช่ใช่โจ
ใช่ครับโจมินิ ครับผมส่วนถ้าเป็นพวกเมล็ดจะเป็น
โจมิใช้ใช้อะไร
ใช้คั่วเข้มครับ
คั่วเข้ม
ใช่ครับ
อันนี้คั่วกลาง
คั่วกลางอันนี้จะเป็นพวกเม็ด special
อ่าโรโบคอปใช่ไหม special
ใช่เพราะว่ามันเป็นตัวคอมเพนเต้มันจะรีดกลิ่นได้ดีกว่า
โอเค
ครับผม อันนี้แช่ไว้ก่อนครับ
อันนี้เป็นเจนมิสเตอร์เปา
ครับ ใช้อยู่ที่สิบแปดกรัมครับ
มันทำงานยังไงนะเครื่องนี้ ก็ใส่
ก็ใส่ตัวคอมเพนเต้เข้าไปครับมันจะมีใช่ครับมันจะมีรูของมันพอดี
ตัวตัวบดมือเข้าไป
ตัวนี้ก็จะเป็นรอบบดของเขา
อ่า ตั้งรอบบดได้ด้วย ใส่เม็ดกาแฟลงไป อ๋อ อันนี้มันก็ตอบโจทย์เห็นยุคแรกๆเราใช้กันก็ใช้สว่านมากันอยู่เหมือนกัน
นะฮะ สว่านมันจะไอตัวทำให้พวกนั้นมันเสียง่ายพี่พวกลูกปืนอ่ะ
อ่า
ใช่
ถ่ายชัดๆเลยเนี่ยโรบอคอปไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ เออ ทำงานอย่างนี้ครับ
นี่ครับ
อืมครับ
เนี่ยกลิ่นออกมาตัวนี้กลิ่นค่อนข้างดีครับพี่
อืม กลิ่นหวานๆนะ
ใช่ครับ คาปูชิโน่จะเป็นเมล็ดคั่วกลางค่อนเข้มกับคั่วเข้มผสมกันครับ
อืมใช้โจ
ใช่เพื่อไม่ให้กลิ่นไหม้ของเมล็ดคั่วเข้มมาผสมกัน
อืม ภาพนี้ชื่อภาพว่าช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
ชอบครับชอบ
คนหนึ่งนะครับ ฝากด้วยครับพี่ ครับ
เจ๊
เอาเป็น
เอาลาเต้แก้วหนึ่ง
ครับผม
ครับ
Sleepy Head นะครับผม
โอเค เขาไม่ได้จ่ายนะเดี๋ยวสามมือถ้าจ่าย
ใช่ครับ
พูดเยอะกว่านี้ครับ
ได้ครับ
หรือสปอนเซอร์มาที่ร้านนี้ก็ได้ครับมาเลย อ๋ออันนี้พวกกลางใช้ตัวนี้
ครับผมเป็นมันเป็น โคเข้มนิดนึง
อ่ากลางค่อนเข้มใช้เซนชีส